สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้เราอยู่กับ ซูซูกิ โชกันนะครับ กับอาการปัญหาที่ว่า เข้าเกียร์ยาก เข้าไปข้างหน้าก็ยาก ถอนเกียร์ก็ยาก เป็นแบบนี้ ทุกเกียร์เลยนะครับ เป็นแบบนี้ทุกเกียร์เลยนะ ลูกค้าแจ้งทางเรามาว่าเคยมีการ ผ่าฝั่งด้านคลัตช์ออกมา หลังจากที่ผ่าฝั่งด้านคลัตช์ออกมาก็เกิดปัญหานี้ ซึ่งลูกค้าก็ต้องทนฝืนใช้ อยู่นานพอสมควรนะครับ สังเกตรอยประเก็น จน มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ ก็เลยนำรถมาหาเราให้เราช่วย แก้ไขปัญหานี้ให้ ซึ่งก็ประจวบเหมาะกับ เมื่อก่อนเคยมีคอมเมนต์ หลายคอมเมนต์มากที่ คอมเมนต์มาถามกันเกี่ยวกับเรื่องระบบเกียร์เข้ายาก ก็ไม่มีโอกาสได้ตอบสักทีครับ เพราะว่าไม่เคยได้ซ่อมอาการนี้ วันนี้เราได้ซ่อมอาการนี้แล้ว เดี๋ยว จะ ทำการแก้ไขแล้วก็ จัดทำเป็นคลิป สั้นๆไว้ให้เพื่อนได้รับชมเป็นแนวทางไปด้วยกันเลย หากว่าใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะฮะ ซูซูกิ โชกัน 125 แล้วพบเจอปัญหาคล้ายๆกันคือเข้าเกียร์ยาก เข้าไปข้างหน้าก็ยาก ถอนไปข้างหลังก็ยาก ก็อยากให้ดูคลิปนี้เป็น แนวทางนะ ก่อนนี้เลยเดี๋ยวต้องขอรื้อฝั่งนี้ก่อน ขอเวลารื้อสักครู่นะ ดูนะครับ กลไก ค่อนข้างจะสลับซับซ้อน กลไกกระบวนการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยของรุ่นนี้เนี่ย ออกแบบมา ชวนงุนงงชวนสงสัย ใครไม่เคยเห็นดูไว้นะครับ โอเค ถอดออกมาประมาณนี้ก็เจอจุดบอด ที่ทำให้รถคันนี้เข้าเกียร์ยากแล้วนะฮะ ใครที่ใช้ซูซูกิ โชกันดูไว้นะครับ บริเวณนี้ครับ บริเวณนี้เป็นตัวที่ทำให้รถเข้าเกียร์ยาก หมุดดาวเกียร์เนี่ยมันขยับ กระเถิบตัวออกมาด้านนอกแบบนี้ครับ มันก็ไปค้ำกันกับเจ้าตัวกลไก ดันหมุด ทำให้เจ้าตัวกลไกดันหมุดเนี่ยไม่สามารถแตะกันกับ หมุด2จุดนี้ได้คือแตะแบบ แตะได้ไม่เต็มหน้าสัมผัสนะครับได้แค่เฉียด ได้แค่เฉียดเพราะว่าหมุดมันมีหมุดอันนึงอะ ค้ำมันไว้ เดี๋ยวถอดออกดูให้เห็นชัดๆ โดยปกติทั่วไปครับหมุด1 2 3 4 5 5ตัวเนี้ยมันจะอยู่ตำแหน่งที่เสมอกัน เรียบเสมอกันจะไม่มีตัวใดตัวหนึ่งโผล่ออกมาสูงกว่า ตัวอื่นนะฮะ ตามปกติ standard เห็นไหมครับมันจะมีตัวหนึ่ง ตัวเนี้ย ยื่นมา ไกลกว่าตัวอื่น ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรมันถึงย้าย เคลื่อนออกมา ที่การแก้ไขก็ไม่ยากครับ เราก็มันเคลื่อนออกมาเราก็ทุบมันเข้าไปครับ ก็ทุบให้ทุกตัวเลยก็ได้ เพื่อความชัวร์ ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เกิดจากแค่เจ้าตัวหมุด เล่มนี้เล่มเดียวนะฮะ แต่รถคันนี้ มันได้รับการมันเคย มีการซ่อมแล้วนะฮะ เคยมีการแก้ไขปัญหาโดยการเชื่อม2จุดนี้ เพื่อทำให้ระยะการ ความเข้าใจของ ช่างคนก่อนเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะ เพิ่มพื้นที่เชื่อมเพิ่มพื้นที่เพื่อให้การเข้าเกียร์เนี่ยมันจะง่าย ก็เลยมีการเชื่อมพอก แต่ว่าปัญหานี้เชื่อมพอกไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ ไม่มีประโยชน์เพราะว่าหมุดมัน ขยับตัวออกมา แต่ลูกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกค้าฝืนใช้ไปได้ยังไงครับ สุดท้ายก็วิ่งมาหาเราให้เราช่วยดูให้ ผลปรากฏว่าสุดท้ายก็ เราก็พบปัญหาที่หมุดเล่มนี้ เนื่องจากว่ากลไกการเปลี่ยนเกียร์ของ เจ้าตัวซูซูกิ โชว์กันมันค่อนข้างจะซับซ้อนเดี๋ยวผมจะ ไล่ประกอบให้ดูทีละช็อตทีละช็อตครับเผื่อว่า เพื่อนๆมีโอกาสได้ประกอบรถรุ่นนี้แล้วก็ มี อาจจะงงครับเพราะว่า กลไกเขามีหลายชั้น เดี๋ยวจะไล่ประกอบให้ดู ทีละ step ทีละ step เลยนะครับ step แรกนะครับ แหวนครับ step ที่สองบูช ยัดเข้าไปในรูนี้นะ ผมอาจจะเรียกชื่อมันไม่ถูกอะเรียกศัพท์มันไม่ถูกเอาเป็นว่าทำตามขั้นตอนที่ผมทำก็แล้วกัน แหวนแล้วก็สลักบูช จากนั้น ตามมาด้วยเจ้าตัวนี้นะครับ หน้าตาคล้ายๆก้ามปู จัดเข้าไปในรูนี้นะครับ แล้วโยกดู มันจะต้องเด้งได้แบบนี้นะ step ถัดมาก็ กลไกแกนเกียร์ครับ ไกแกนเกียร์ กลไกแกนเกียร์ก็ ด้านในสุด เป็นสปริงอยู่แบบนี้นะครับ ตามมาด้วยบูท ตามมาด้วยเจ้าตัวกลไกที่ มีการเชื่อมไว้เนี่ย หันออกมาในลักษณะแบบนี้นะ ให้มันเข้าไปรับกันกับ เจ้าตัวเดือยตัวนี้ เสร็จแล้วตามด้วยบูทมันจะมีด้าน มีแหวนกับด้านที่ไม่มีแหวนนะเขาด้านที่มีแหวนเข้าไปอยู่ด้านใน แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ยัดเข้าไปในรู แข้งเครื่องยนต์ได้เลย ยังไม่ต้องยัดเข้าให้สุดครับเพราะว่ามันยังมีกลไก อีก 2-3 ชิ้นอยู่บริเวณนี้ ถัดมาก็จะเป็นกลไก เตะ ดาวเกียร์ ให้เราฟั่มลงแบบนี้นะครับ ฟั่มลงแบบนี้ แล้วก็ใส่ไปในรูนี้ สังเกต ห้ามมีหมุดใดหมุดหนึ่ง เยื้องตัวมาค้ำมันไว้นะครับถ้ามันมีการหมุดใดลูกใดลูกหนึ่ง เยื้องตัวออกมาเนี่ยมันจะค้ำทำให้การเข้าเกียร์ของเรายาก หรือเข้าไม่ได้เลย เสร็จแล้ว ตามด้วยแหวนนะครับ เสร็จแล้ว ตามด้วยสปริง ชิ้นนี้ก็ สำคัญเหมือนกันครับ อยู่บริเวณนี้นะ แบบนี้นะครับ แต่ก่อนจะใส่ชิ้นนี้เราก็ต้อง ดัน ขาเกียร์เข้าไปก่อน ดันขาเกียร์เข้าไป ให้มันรับกันแบบนี้ รับกันแบบนี้นะครับ ยังไม่หมดครับยังมีอีกชิ้นหนึ่ง จำตำแหน่งนี้ให้ได้นะจำตำแหน่งนี้ให้ได้ ปล่อยมือออกมา บริเวณนี้มันจะมีบูท เล็กๆบูทก็หน้าตาประมาณนี้นะ จัดบูทเข้าไปตรงนี้ เสร็จแล้วม้วนทุกอย่างเข้าที่ หันมันเข้าไปให้สุด สปริงเนี่ยมันจะถ้าเราไว้ในแบบในลักษณะแบบนี้มันจะชอบหลุดแบบนี้นะครับ ปัญหาเนี่ยคือแบบนี้นะมันจะหลุด ถ้าเราปล่อยมือเนี่ยถ้าไม่เอามือลังไว้เนี่ยเจ้าตัวสปริงด้านในเนี่ยมันจะดัน กลไกให้มันหลุดออกมาแบบนี้ วิธีการแก้ไขก็ไม่ยากครับ ต้องใช้เครื่องมือพิเศษ ให้เรามาด้าน ขาเหยียบเกียร์นะครับ ที่ด้านขาเหยียบเกียร์ให้เรา ใส่ขาเกียร์เข้าไป หากเราทำงานคนเดียวมันจะทำลำบาก ยัดเข้าไปแบบนี้นะ เสร็จแล้วหาแม่แรง ครับ ดันขาเกียร์ไปข้างหน้าให้มันกด ไปข้างหน้าแบบนี้นะ ให้มันค้ำกันกับขาเกียร์ไว้ ค้ำไว้สักแค่นี้ก่อน เสร็จแล้วกลับมาที่เดิม ทำการยัด ทุกอย่างให้อยู่ในตำแหน่ง มันก็ยังเด้งสู้มือเราเหมือนเดิมนะครับให้เราหมุนแม่แรงฝั่งนู้นอ่ะ หมุนแม่แรงฝั่งนู้นเพื่อปรับตำแหน่งขาเกียร์ให้มันบิด ให้มันบิดไปทางนี้เราคอยสังเกตตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอามืออีกด้านหนึ่งไปหมุนแม่แรง เมื่อเราหมุนแม่แรงได้ที่เนี่ยกลไกขาเกียร์มันจะไปเตะกันค้ำกันกับตัว เดือยสอง ด้านนี้ มันก็ทำให้ทุกอย่างโดนล็อกค้ำตายไว้ครับไม่หลุดแล้วนะ เข้าใจนะครับ ตอนนี้มันจะไม่หลุดแล้วไม่มีการหลุดแล้วเนื่องจากว่า แม่แรงของเราเนี่ยได้ดัน กดขาเกียร์ไว้ โอเคเข้าใจนะครับ เสร็จจากขั้นตอนนี้เราก็จะสามารถประกอบพวกชุดคลัตช์ เข้าที่ได้เลยนะฮะ นี่ก็เป็นแนวทางของการประกอบ กลไก ขา กลไกการเปลี่ยนเกียร์ของซูซูกิ โชกันนะครับเป็นเอามาแชร์ เป็นแนวทาง โอเคครับ